สวัสดีครับเดี๋ยวช่อง GoodGame Car ป้ายแดงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้คือไม่ได้ลงคลิปหลายวันมากนะครับ เพราะว่างานยุ่งมากเลยช่วงนี้นะครับผมเกมจะพาไปรีวิวนะครับเป็น Honda Civic e:HEV นะครับผมหรือว่า Civic Hybrid นะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 นี่เลยคันนี้อยู่บนเวทีนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ เพราะว่า ใส่กิมมิคแล้วก็ลูกเล่นไปนิดหน่อยนะครับเขาเรียกว่าเป็นลูกเล่นของ โครเมียมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลยนะครับ EV ตัวใหม่นะครับ เปิดตัวแบบสายฟ้าแลบมากแบบคือข่าวก็ไม่รู้นะครับเซลล์ก็คือรู้พร้อมกับ ประชาชนทั่วไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ ด้านหน้าเลยนะฮะตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ตัว เหมือนตัว RS ทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ว่าคือปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อยเองนะครับผม Honda Sensing ทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ที่เปลี่ยนก็คือ ดูจากนี่เลยล้อแม็กลายใหม่นะครับผม จริงๆของจริงค่อนข้างสวยนะครับล้อแม็กเนี่ย ถ้าเกิดว่าดูในรูปอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าของจริงคือสวยแล้วก็โดดเด่นมากนะครับ นี่คันนี้เป็นสีดำนะครับ แต่โดนแสงนั้นมันก็เลยออกม่วงๆหน่อยแต่คันจริงสีดำค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ คือดูดีเลยแหละนะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะครับผม รู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยเยอะนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนแปลงแค่นิดหน่อยก็คือเปลี่ยนแค่เครื่องยนต์นิดหน่อยไหมเครื่องยนต์นี่รู้สึกว่า ก็คือเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ แบบไฮบริดนะครับผมเป็นเครื่อง 2.0 ด้วยนะครับ เป็นเครื่องเดียวกับ Accord เลย แต่ว่าอาจจะลดแรงม้ามาตัวนี้ข้อมูลสเปคเกมยังไม่ได้รู้เนาะเดี๋ยวถ้ารู้เดี๋ยวเอามารีวิวอีกทีหนึ่งถ้ารถลงที่โชว์รูมแล้วเดี๋ยวขอไปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ สิ่งที่พิเศษเลยนั่นก็คือนี่เลยแอร์ตอนหลังนะครับ นี่ Civic ขาดแอร์ตอนหลังมาสักพักหนึ่งแล้ว <laughs> ลูกค้าก็บ่นนะครับ พอเจอ Civic ตัว RS แล้วก็ EL Plus นะครับโฉมใหม่นะ ก็ให้แอร์หลังมาเรียบร้อยนะครับ ก็คือจัดเต็มคุ้มค่านะครับผม ไม่ต้องท้วงแล้วนะครับผมแล้วก็พับเบาะจากด้านหลังได้ด้วยนะครับ นี่ด้านในด้านหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันยังเหมือนเดิมเลยนะครับผม อันนี้คนก็ยังไม่รุมเนาะเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้า ช่วงก่อนจะเริ่มงานของ Motor Expo นะครับ เดี๋ยวเกมพาไปดู ด้านหลังนิดนึงนะครับผม อันนี้พี่เขาก็ถ่ายกันอยู่นะครับ ก็คือ มันหล่อจริงนะ เอาจริง ๆ ก็คือเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ไม่คิดว่า e:HEV ของตัว RS จะมาเร็วขนาดนี้นะครับผม ก็คือด้านหลังก็ จะไม่ได้ท่อคู่แล้วนะครับผมจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าเป็นรุ่น e:HEV ก็จะเป็นท่อ แบบท่อเดี่ยวเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่ รุ่น มันไม่ใช่เทอร์โบแล้วไง มันก็เลยไม่ได้เป็นท่อคู่นะครับผม เดี๋ยวเราเปิดด้านหลังดูนิดนึง นี่สัญลักษณ์ตัว H จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับผม H mark นะครับ ยังเด้งเหมือนเดิมเนาะ นี่ใส่มาให้เหมือนเดิมนะครับ นี่สลักตรงนี้นะครับ ดึงได้สองฝั่งเลยเป็น60 40เนี่ยขอลองดึงดู ไม่รู้เขาให้ดึงหรือเปล่าอ่ะดึงสลักแบบนี้ทั้งสองฝั่ง ข้างในก็จะ พับได้นี่คือแอบมาถ่ายนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะเข้านะ ก็ดึงมาได้เลยนะครับผมแบบนี้นะครับเป็น 40% แบบนี้เลยนะครับ ก็ดูคลิปอื่นๆที่เป็น Honda Sensing ดูจากคลิปก่อนๆของเกมได้เลยเนาะเพราะมันยังเป็นระบบเดิมเลย แต่ว่าเครื่องยนต์แค่เปลี่ยนขึ้นมานะครับ แน่นอนว่าต้องแรงมากๆแน่เลยนะครับ อยากลองขับมากๆเลยนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงมือจับนะครับ จะออกเป็นโครเมียมรมดำนะครับผม หล่อมาก คือแบบ Honda ชอบหล่อตอน Minor Change นะครับ หล่อมากๆจริงๆนะครับ คือกระจังหน้านะครับ มีแบบ เส้นโครเมียมใต้ตัวข้างๆ Head Mark ครับผมจะเป็นเส้นโครเมียมเพิ่มขึ้นมานะครับผมซึ่งดูดีมากๆเลย นะครับผมไฟตัดหมอก LED ไฟหน้า LED ทั้งรุ่นรองท็อปและก็รุ่นท็อปเลยนะ ก็คือจัดเต็มจัดหนักมากนะครับผม นี่เกมก็อยู่ในงาน Motor Expo Motor Show กลางปีนะครับผม สวยงาม สวยงามจริงๆนะฮะ แต่คือชอบล้อมากเลยนะ ล้อเหมือนล้อ HRV ตัวเดิมเนาะตัวก่อนที่จะปรับโฉม แต่ว่าสวยกว่า ล้อตัวนั้นเกมไม่ชอบเลยนะครับ แต่พอเห็นล้ออันนี้นะครับ คือแบบโอ้โห ดูดีมากนะฮะดิสเบรก4ล้อแล้วแบบดิสใหญ่มาก ล้อนี่ไม่แน่ใจขอบเท่าไหร่เอ่ย ล้อขอบ 18 นะครับ แต่คือรับยางแบบมิชลินมาให้เลยนะครับผม โอ้โห อย่างดีเลยนะครับ ก็คือแต่ยังไม่มีกล้องรอบคันนะ ยังให้แค่เลนวอชมา แล้วก็กล้องถอยนะครับ พอเป็นสีดำทำไมมันดูดีอย่างนี้นะครับ ก็คือมันตัดด้วยโครเมียมละมั้ง มันก็เลยสวย โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยว รถ Honda เปิดตัวนี่คือแบบตกใจนะครับ ไม่คิดว่าแบบจะเปิดตัวเร็วขนาดนี้ คือเซลล์ก็ยังไม่รู้นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้เกมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ก็พาชมรอบคันคร่าวๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเกมจะ รีวิวแบบจัดเต็มของตัว e:HEV ถ้ารถมาถึงโชว์รูมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ